นะคะ คือบ๊วยที่เหมาะกับอีนาโนนะคะบ๊วยคืนชีพค่ะนะคะ เพราะสภาพอยู่เหมือนคนรอเผา100 วัน สภาพนอนรอในโรงเหมือนคนที่แบบรอให้คนมารดน้ำศพให้นะคะ รอก่อนนะคะ ต้องเจอบ๊วยคืนชีพก่อนเลย1แมตช์นะคะ ก่อนที่จะไปลอยอังคารนะคะ
สปอนเซอร์ป่ะไม่ใช่
เท่านั้น
ดูเหมือนว่างานนี้นะคะจะยังไม่จบลงง่ายๆแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวการฟาดกันดุเดือดบนโลกโซเชียลนะคะระหว่างทางด้านของเอลซ่ากชกรกับนาโนมิสแกรนด์กัมพูชาปี 2023 นั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของนาโนเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมถึงประเด็นการปะทะกันนะคะระหว่างทางด้านของชายแดนไทยกัมพูชาแต่ว่าใดๆแล้วนะคะงานนี้ก็กลับดุเดือดขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมเมื่อทางด้านของเอลซ่ากชกรนะคะได้มีการออกมาฟาดกลับนาโนแบบดุเดือดกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะและล่าสุดนี้นะคะทางด้านของเอลซ่าก็ได้มีการออกมาฟาดนาโนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของเอลซ่าเนี่ยก็ได้มีการบอกนาโนค่ะว่าควรจะกินบ๊วยคืนชีพนะคะซึ่งล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเอลซ่ากชกรนะคะก็ได้บอกค่ะว่าล่าสุดเนี่ยโอ้โหบ๊วยคืนชีพเข้าแล้วค่ะด่ายังไงให้เป็นธุรกิจโอ้โหงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
ความเลิศของวันนี้นะคะ มึงดูจากคลิปล่าสุดที่ด่าอีนาโนไปว่ามันเนี่ยควรจะกินบ๊วยคืนชีพ เพราะว่าหน้าเนี่ย เหมือนคนนอนรอในโรงเนาะล่าสุดบ๊วยคืนชีพเข้าดิฉันแล้วค่ะ1ด่ายังไงให้เป็นธุรกิจ ด่ายังไงให้ได้กินบ๊วยคืนชีพตลอดชีวิต นี่ค่ะ นาโนจำไว้ลูก ถ้าหนูด่าแล้วหนูด่าเลิศจริงอ่ะ หนูได้กินบ๊วยคืนชีพตลอดชีวิตแล้วค่ะ ไม่ใช่นั่งกินไข่ข้าวอยู่ที่พนมเปญ แบบเนี้ยไม่เลิศ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเมื่อคลิปดังกล่าวนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายอีกแล้วนะคะบางก็บอกค่ะว่าชนะน็อกล้านล้านครั้งนาโนหายเงียบไปเลยไหมไม่เห็นเลยเจ็บตรงนั่งกินไข่ข้าวเอลซ่าเป็นอมตะแล้วเพราะมีบ๊วยคืนชีพเลิศด่าแบบไม่มีคำหยาบจี๊ดใจจริงนาโน0เอลซ่า20นาโนฟังนะปังเกินบ๊วยคืนชีพพอทนไข่ข้าวพอเลยนาโนหายเพราะโดนตัดเน็ตนาโนหายไปไหนแล้วเงียบแปลกๆโดนตัดเน็ตหรอไม่หนุกเลยโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่เอลซ่ากชกรนั้นค่ะคุณผู้ชมโอ้โหฟาดกลับนาโนแบบเจ็บจี๊ดเลยทีเดียวค่ะว่าด่ายังไงนะคะให้เป็นธุรกิจขนาดนี้โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ชาวเน็ตเองต่างก็อยากใส่ใจกันอย่างมากสำหรับการปะทะกันแบบเดือดๆนะคะระหว่างทางด้านของนาโนกับเอลซ่ากชกรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันอีกทีแล้วล่ะค่ะ